สวัสดีครับท่านผู้ติดตามรายการสองยามที่เคารพ วันนี้รายการสองยามมีข้อมูลดีๆจากเรื่องเล่าชาวสยาม ที่นำเสนอโดยแอปเกจิมานำเสนอดังนี้ครับ ตำนานดาบแดงหรือดาบเหล็กน้ำพี้ขุนพันธ์ ประการแรกดาบเล่มนี้เป็นของพระยาพิชัยหรือไม่ ประการที่สองเป็นดาบที่ใช้รบหรือดาบเดียวที่ใช้ถือ ประการที่สาม ใครเป็นผู้ปลุกเสกและลงอาคมในดาบ ประการที่สี่ท่านขุนพันธ์ได้รับดาบเล่มนี้มาจากใครและมีจำนวนกี่เล่มกันแน่ ประการสุดท้ายเจาะลึกเรื่องเหล็กน้ำพีมีพลังอำนาจเร้นลับในการนำมาสร้างดาบอย่างไรบ้าง ที่มาของการเรียกดาบเหล็กน้ำพีนี้ว่าดาบแดง มาจากการที่ท่านขุนพันธ์เห็นว่าดาบเหล็กน้ำพีเป็นดาบศักดิ์สิทธิ์ จึงนำผ้าแดงมาเย็บเป็นถุงหรือซองผ้าสวมทับดาบไว้อีกชั้นหนึ่ง หากไม่จำเป็นท่านก็จะไม่นำดาบออกมาจากซองผ้าสีแดง อีกทั้งเป็นการป้องกันสิ่งสกปรกที่ไม่ควรให้เกิดแก่ดาบอาคมซึ่งท่านอาจจะเผลอเรอนำไปวางไว้ในที่ใดที่หนึ่งโดยไม่ตั้งใจ สาเหตุที่ใช้ผ้าแดงนั้นมีผู้รู้ได้อธิบายไว้ว่าหากเราต้องการเพิ่มความเข้มขลังให้กับเครื่องรางของขลังตามตำราในอาถรรพ์พระเวทของอินเดียโบราณ มักจะใช้ผ้าสีแดงเป็นหลัก อาจจะใช้สีขาวบ้างก็สุดแท้แต่ว่าเครื่องรางของขลังนั้นจะเป็นอะไร เราจะเห็นว่าแม้แต่ผ้ายันหรือเสื้อยันก็นิยมใช้ผ้าสีแดง สำหรับผ้าสีเหลืองที่นิยมนำมาใช้ในตอนหลังนั้นน่าจะมาจากความเชื่อตามคตินิยมของชาวพุทธ ที่ว่าสีเหลืองเป็นสีของธงชัยพระอรหันต์ สำหรับประเด็นแรกที่ว่าดาบแดงนี้เป็นดาบของพระยาพิชัยดาบหักหรือไม่ เรื่องนี้มีผู้ตั้งข้อสังเกตว่า จากข้อมูลที่ตรงกัน ท่านขุนพันธ์ได้ให้สัมภาษณ์กับบุคคลหลายท่านว่าดาบนี้เป็นดาบที่ท่านได้รับมาจากหลวงกล้ากลางนรงค์ ที่เดินทางมารับราชการที่พิจิตร ในสมัยเดียวกับท่านขุนพันธ์ โดยที่ท่านขุนพันธ์ได้ฝากตัวเป็นบุตรบุญธรรมกับหลวงกล้ากลางนรงค์ ก่อนที่หลวงกล้าท่านจะมอบดาบแดงหรือดาบเหล็กน้ำพีซึ่งเป็นดาบประจำตระกูลเล่มนี้ให้กับท่านขุนพันธ์ไว้เป็นที่ระลึก ซึ่งตามธรรมเนียมโบราณหากใครเป็นลูกบุญธรรม ผู้เป็นพ่อก็จะมอบของขวัญของตนตามความเหมาะสมของฐานะของผู้ให้และผู้รับ และจากการสืบข้อมูลหลวงกล้ากลางณรงค์ผู้นี้ท่านเป็นผู้สืบเชื้อสายมาจากต้นตระกูลของพระยาพิชัยดาบหักจังหวัดอุตรดิตถ์ โดยมีตระกูลเดิมว่าวิชัยขัตถคะ ซึ่งเป็นนามสกุลที่ได้รับพระราชทานจากรัชกาลที่ 6 ที่พระราชทานให้กับผู้ที่สืบเชื้อสายของพระยาพิชัย หากเป็นจริงดังนี้ ดาบแดงก็น่าจะเป็นดาบของพระยาพิชัยดาบหักอย่างแน่นอน ประเด็นที่สอง ที่ว่าดาบแดงเป็นดาบคู่หรือดาบเดี่ยว จากข้อมูลที่สืบค้นจากจังหวัดพิจิตรและมีบุคคลยืนยันว่าดาบแดงเล่มนี้เป็นดาบเหล็กน้ำพีจริงแต่เป็นดาบเดี่ยวหรือดาบเล่มเดียวเท่านั้นไม่ใช่ดาบคู่อย่างที่เข้าใจกัน ดาบเหล็กน้ำพีของแท้นั้น จะไม่เป็นสนิมง่าย และถ้าจะให้ดีต้องใช้ดาบสะกิดดื่มเลือดผู้ที่เป็นเจ้าของก่อน เป็นเคล็ดที่ทำให้ดาบมีความเข้มขลัง เมื่อออกศึกมามากเท่าใดก็จะทำให้สีของดาบมีสีเข้มข้นมากขึ้นเท่านั้น เป็นสีเขียวคล้ำคมวาว เป็นสีน้ำตาลอมดำฝังแน่นบางทีก็เรียกว่าสีปีกแมลงทับ ใครที่จับดาบน้ำพีแล้วจะฮึกเหิมอยากจะใช้งานหรือออกศึก เป็นอาวุธที่ทรงพลังมาก แม้แต่นักรบของอยุธยาก็ยังใฝ่หาดาบที่สร้างจากเหล็กน้ำพี เพราะไม่เพียงใช้เป็นอาวุธยังสามารถใช้เป็นเครื่องรางได้ด้วย หากเวลาใดมีภัยจะมาถึงตัวดาบจะสั่นหรือบางทีขยับเลื่อนออกจากฝัก บอกให้เจ้าของรู้ตัวการตีดาบต้องกระทำกลางแจ้งและเนื่องจากอนูมวลสารของดาบเหล็กน้ำพี โดยธรรมชาติจะขยับหนีหรือแตกตัวออกในขณะที่โดนความร้อน ดังนั้นผู้ตีดาบจึงต้องมีคาถาอาคมกำกับ มิฉะนั้นจะตีดาบทำดาบไม่สำเร็จ ประการสำคัญบ้างก็ว่าดาบเหล็กน้ำพีของพ่อหลิมหรือเสือไทยได้มอบให้แก่ลูกศิษย์คนสำคัญคนหนึ่งไปแล้วแต่จะเป็นท่านขุนพันธ์หรือไม่ไม่มีใครทราบจึงทำให้ยังไม่แน่ใจด้วยว่าดาบของท่านขุนพันธ์นี้เป็นของหลวงกล้ากลางนรงค์หรือพ่อหลิมอาจารย์ของท่านขุนพันธ์กันแน่ และประการสุดท้ายใครเป็นผู้ปลุกเสกดาบลงอาคมให้ท่านขุนพันธ์ในสมัยที่อยู่จังหวัดพิจิตร หลวงตาแววลูกศิษย์ก้นกุฏิของหลวงปู่สุข ท่านเป็นผู้ปลุกเสกเครื่องรางของขลังต่างๆให้แก่ท่านขุนพันธ์ แต่คุณฉันทิพย์ลูกชายของท่านขุนพันธ์ได้เล่าว่า สมัยที่ท่านขุนพันธ์ยังมีชีวิตอยู่ ท่านเล่าไว้ว่า ท่านผู้ที่ปลุกเสกดาบให้ท่านขุนพันธ์คือพระสงฆ์รูปหนึ่งซึ่งมีศักดิ์เป็นญาติผู้น้องของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ซึ่งหากเป็นเช่นนี้ ดาบเหล็กน้ำพีซึ่งเข้าใจว่าน่าจะเป็นดาบของพระยาพิชัยนี้ ก็จะได้ผ่านการปลุกเสกมาถึง2 ครั้ง จากสองเกจิอาจารย์ผู้เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่สุขดังที่กล่าวมาแล้ว ซึ่งไม่ใช่การปลุกเสกของหลวงปู่สุขเองแน่นอน เพราะท่านได้มรณภาพไปก่อนนานแล้ว ขุนพันธ์เรียกวิญญาณมาจับโจร ท่านขุนพันธ์ได้เคยให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับความเชื่อทางไสยศาสตร์ไว้อย่างชัดเจนว่า ปาฏิหาริย์มีจริงสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงเรื่องล่องหนหายตัวเป็นเรื่องที่มีผู้ที่กระทำได้จริง ซึ่งคำพูดของท่านขุนพันธ์อาจทำให้ผู้บังคับบัญชารวมทั้งตำรวจสมัยใหม่หลายๆคนเกิดความสับสนไม่แน่ใจ แต่ทุกครั้งที่มีคนถามเรื่องนี้ท่านขุนพันธ์ก็จะยืนยันทุกครั้งว่าไสยศาสตร์มีจริง 10,000% เช่นเดียวกับการเรียกวิญญาณคนตายหรือที่ชาวบ้านทั่วไปเรียกกันว่าวิชาหมอผีก็เป็นเรื่องจริงที่ท่านขุนพันธ์ได้ใช้วิชานี้ในการจับโจรมาหลายต่อหลายครั้ง จนถึงขนาดว่ามีลูกน้องใต้บังคับบัญชาพากันเรียกและขนานนามท่านขุนพันธ์ว่าขุนพันธ์หมอผี ท่านขุนพันธ์จึงเป็นนักไสยศาสตร์ครบเครื่องเพราะไม่เพียงแต่จะอยู่ยงคงกระพันหนังเหนียวกระดูกดี แต่ท่านยังรอบรู้วิชาโหราศาสตร์และไสยศาสตร์แบบอื่นๆอีกด้วย มองไปในชีวิตของท่านขุนพันธ์ก็ดูจะไม่ต่างไปจากชีวิตของขุนแผน เพราะสามารถทำอะไรในทางไสยศาสตร์ได้สารพัด ซึ่งในตำนานขุนแผนก็เคยใช้วิชาโหงพรายผีพรายในการรบทัพจับศึกที่ได้ผลมาแล้วเช่นเดียวกัน และที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องราวของการใช้วิญญาณมาช่วยจับโจรผู้ร้ายที่ขุนพันธ์ท่านเคยทำมาแล้วจริงๆในปีพุทธศักราช 2485 ซึ่งเป็นช่วงต้นๆของสงครามโลกครั้งที่สอง ท่านขุนพันธ์ย้ายจากพัทลุงไปดำรงตำแหน่งรองผู้บังคับการกองตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานี และที่นี่เองเป็นที่ที่เกิดเหตุเรื่องราว มีคดีสำคัญเกิดขึ้น เสือสายโจรร้ายภาคกลางที่อพยพมาจากจังหวัดปทุมพร้อมกับพรรคพวกราวๆประมาณ30ครอบครัว มาตั้งรกรากอยู่ที่หมู่บ้านบางใบไม้ตำบลมะขามเตี้ยอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยเสือสายเป็นผู้มีวิชาไสยศาสตร์พอตัว หลายๆคนเล่าลือกันว่าเป็นไสยศาสตร์ของชาวมอญ เสือสายเป็นผู้มีจิตใจเหี้ยมโหดไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย ซึ่งอาจเป็นเพราะเป็นกลุ่มโจรที่มาอาศัยอยู่ด้วยกันเป็นจำนวนมาก ทำให้เสือสายสามารถแผ่อิทธิพลได้มากและไม่เกรงกลัวใคร ความฮึกเหิมของเสือสายถึงขั้นลงมือฆ่าตำรวจผู้เป็นลูกน้องของขุนพันธ์ ที่มีชื่อว่าพลสังวรถึงแก่ความตายขณะนำหมายสารไปส่งให้กับเมียของเสือสาย เรื่องนี้สร้างความโกรธแค้นให้กับขุนพันธ์เป็นอย่างมาก ถึงกับออกตามล่าเสือสายด้วยตนเองและสาบานว่าจะต้องนำตัวเสือสายมาลงโทษให้ได้การฆ่าตำรวจตายนั้นเกิดจากเสือสายเข้าใจผิดคิดว่าตำรวจท่านนั้นเป็นขุนพันธ์ เขาจึงจ้วงแทงไม่นับกะให้ตายคามือโดยกระหน่ำแทงนับ10 แผล หลังจากนั้นเมื่อทราบว่าตำรวจที่ถูกฆ่าตายไม่ใช่ขุนพันธ์อย่างที่เข้าใจเสือสายก็หนีไปหลบซ่อนตัวอยู่ที่อื่น แต่ยังไม่วายปากดีท้าทายให้ขุนพันธ์ตามไปจับ โดยประกาศว่าหากเจอตัวขุนพันธ์เมื่อใดจะใช้ขวานประจำตัวทุบศีรษะให้ตายคามือ คำท้าทายนี้ยิ่งสร้างความโกรธแค้นให้กับขุนพันธ์เป็นทวีคูณ ด้วยเหตุนี้ท่านจึงตัดสินใจใช้เคล็ดวิชาเรียกวิญญาณผีไตโหงมาใช้ให้เกิดประโยชน์เป็นครั้งแรกโดยท่านขุนพันธ์ได้ประกอบพิธีเรียกวิญญาณของพลสังวรผู้ที่ถูกเสือสายฆ่าตายให้มาร่วมตามล่าเสือสายด้วยกัน เพราะท่านรู้เคล็ดวิชาในการเรียกผีไตโหงซึ่งเป็นวิญญาณที่ตายก่อนอายุไข ย่อมมีความแค้นและเสียดายชีวิตของตนเองที่ไม่มีโอกาสไปผุดไปเกิดได้ทันทีต้องทนทุกข์ทรมานอย่างมาก ท่านขุนพันเล่าว่านอกจากจะต้องใช้เครื่องเซ่นพวกอาหารคาวหวาน ข้าวปากหม้อและปลาตัวเป็นมาเซ่นผีไตโหงแล้วยังต้องใช้วิชากำกับเรียกให้มาโดยต้องดูฤกษ์ดูยามอีกด้วย ผลของการเรียกผีไตโหงในครั้งนั้นถึงกับทำให้ตำรวจหลายๆคนจับไข้หัวโกรนเพราะในขบวนตามล่าเสือสายมีผู้พบเห็นวิญญาณของพลสังวรติดตามไปในขบวนด้วย ไม่ว่าจะเดินทางทางบกหรือทางน้ำ เดินทางบกก็มีคนเห็นพลสังวรเดินนำหน้า ไปทางเรือก็มีคนเห็นพลสังวรนั่งสงบอยู่ที่หัวเรือ เป็นเช่นนี้ตลอดเวลาที่ตามล่าเสือสาย จนในที่สุดวิญญาณของพลสังวรก็ดลจิตดลใจให้ท่านขุนพันธ์ได้ติดตามไปจนพบเสือสาย เกิดการต่อสู้และสามารถจับเสือสายได้ในสภาพบอบช้ำจากการต่อสู้ จนเสือสายถึงกับเป็นไข้ แต่ด้วยความใจเด็ดเสือสายไม่เคยจะร้องโอดโอยหรือแสดงความเจ็บปวดใดๆเลย และได้เสียชีวิตในเวลาต่อมาภายหลังจากท่านขุนพันธ์ส่งตัวเสือสายเข้าห้องขังแล้วไม่นาน ท่านขุนพันธ์ได้นำกระโหลกของเสือสายมาทำที่เคียบุรีซึ่งอาจจะเป็นความแค้นไม่หาย ที่เสือสายบังอาจมาฆ่าตำรวจ หรืออาจจะเป็นเคล็ดลับสะกดวิญญาณของเสือสายโจรร้ายที่มีวิชาไสยศาสตร์ของมอญก็อาจจะเป็นไปได้ ท่านขุนพันธ์ได้เคยเขียนถึงเรื่องการเรียกผีหรือวิญญาณไว้ในหนังสือความเชื่อทางไสยศาสตร์ของชาวปักใต้ ตีพิมพ์ในหนังสือวิชาของวิทยาลัยครูพระนครศรีธรรมราช ว่าการเรียกผีต่างจากการทรงเจ้าโดยการทรงเจ้าเป็นการทำพิธีเพื่อเชิญมาด้วยความเคารพ แต่การเรียกผี เป็นการใช้อำนาจเพื่อเรียกผีมาใช้ทำตามคำสั่ง หรือเรียกวิญญาณมาสอบถามเรื่องราวที่อยากจะรู้ท่านขุนพันธ์ยังได้เล่าถึงผีนางไม้บางชนิดเช่นผีนางตะเคียนผีนางตานีและผีนางประดู่ว่าผีนางตะเคียนก็มีจริงแต่มีอยู่ในต้นตะเคียนบางต้น ผีนางตะเคียนมีรูปร่างผิวกายค่อนข้างคล้ำ หรือมีผิวสองสีดุมาก ผีนางประดู่มีผิวขาวเหลืองใจดี ในขณะที่ผีนางตานีมีความสวยงามและใครก็ตามที่ได้ร่วมประเวณีกับผีเหล่านี้จะขาดใจตายกลายเป็นผัวผีทันที รายการสองยามขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเรื่องเล่าชาวสยาม นำเสนอโดยแอปเกจิไว้ณโอกาสนี้ครับ